สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Motobeast นะครับวันนี้เราอยู่กับรถ Yamaha Tracer 900 GT นะครับ คันนี้เป็นโมเดลปี 2018 นะสีน้ำเงินด้าน นะครับ ก็คันนี้ผมก็เพิ่งจัดมาสดๆร้อนๆนะครับ ก็ขี่เก็บงานไปครับขี่จับ feel ซ่อมแซมให้มันสมบูรณ์นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะใช้หรือจะขายนะคันนี้ เดี๋ยวคันนี้มาดูของแต่งคร่าวๆกันนะครับผมให้ดูรอบๆคันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับของโฉมนี้นะก็เป็นโฉมก่อนล่าสุดก็จะเปลี่ยนโฉมไปเลยนะตัวนี้ก็มีชิลหน้าแต่งนะครับทรงสูงนะครับของเดิมมันจะไม่สูงขนาดนี้นะก็มีปากนกคาร์บอนนะครับ crash bar นะครับ แล้วก็ตัวโช้คหน้าหลังเนี่ยหลังเป็นของ YSS หน้าก็มีการเปลี่ยนโมไส้ YSS มาแล้วนะครับ มี rack ท้ายมีอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งรถคันนี้เป็นท่อผ่าด้วยนะ อ๋อมีการสะบัด YSS ด้วย แล้วก็ผมมีการ จูน remap มาแล้วนะครับ เพื่อให้แรงม้ามันมาเต็มแล้วก็ขี่มันขี่บิดติดมือมากขึ้นนะครับคันนี้มันจะเป็นเครื่องเดียวกับ MT-09 นะซึ่ง MT-09 ก็เราก็รู้แล้วเป็นเครื่องยนต์3สูบที่ขี่โคตรตืดโคตรมันนะครับแต่พอมันอยู่ใน Body Tracer ที่เป็น Sport Touring เนี่ยมันทำให้ขี่เนียนแล้วก็ขี่นิ่งกว่าเดิมนะครับด้วยความที่รถมันขนาดใหญ่มันหนักกว่าฐานล้อมันยาวกว่านะคนซ้อนก็สบายด้วยมีที่จับ ซ้อนได้สบายกว่าแล้วก็จริงๆผมว่าคันนี้ขี่ดีกว่า MT-09 นะ แล้วก็มันเป็น sport touring ก็จริงแต่คันมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับมันไม่ได้เทอะทะแถม มันยังนั่งเบาะก็ไม่ได้สูงเกินไปนะครับด้วยความที่ช่วงถังน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้กลางมาก ถังน้ำมันเขา17 ลิตรได้ครับ มันไม่ได้กลางมากทำให้เราแบบขาดึงพื้นแล้วก็ควบคุมรถได้ง่ายอีกทั้งมันเป็น touring ที่เบามากเลยนะหนักแค่ประมาณ220กิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังดูนะ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวท็อปมีจอสีมีระบบ Cruise Control อะไรต่างๆนะครับช่วยอำนวยความสะดวกให้เราสะดวกสบายเวลาการเดินทางนะเดี๋ยวฟังเสียงกัน อันนี้ก็จะเป็นเสียงท่อเดิมที่ผ่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิร์นให้ฟัง เดี๋ยวเราไปขับกัน ตั้งรถแล้วเบามากเลยนะครับ เป็นรถที่นั่งสบายนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยลงคลิปรีวิว Tracer GT ไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่นั้นจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับเป็นโมเดลปีเดียวกันแต่คันนั้นจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินด้าน ออปชั่นอะไรต่างๆเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับจะต่างที่คันนี้มันมีการผ่าท่อแล้วก็จูน remap มาแล้ว ซึ่งผมว่ามันก็ขี่มันขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยนะแล้วก็เสียงท่อก็คือ ดุดันกำลังสนุกครับไม่ได้ดังจนเกินไปนะท่อผ่าเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ลงตัวนะสำหรับคนที่ เราปลอดภัยด้วยไม่โดนตำรวจจับแล้วก็ ไม่หนวกหูเกินไปอะไรเงี้ยครับขับเข้าซอยขับใช้งานกลางคืนอะไรเงี้ยไม่ต้องเกรงใจชาวบ้านมากนะครับ แล้วก็มันก็ดูสวยด้วยนะเนียนๆไปกับตัวรถ ผมว่าไม่เลวเลย ระบบเบรกคันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อย่างเมื่อกี้คันนี้เขาออกมาปาดผมมันไม่ดูเลยนะ เบรกเอาอยู่ครับไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรเลยตัวชุดเบรกเดิมๆของ Tracer ค่อนข้างดีเลยนะ เราเลือกผ้าเบรกดีๆก็พอ รถพลิกง่ายมากเลยครับ เป็น sport touring ที่ขับสนุกมากแต่ยังไม่ทิ้งความสบายนะ แล้วก็มี Quick Shifter ด้วย Quick Shifter ของ Yamaha เขาค่อนข้างเนียนเลยนะครับเนียนกว่าของ Kawa นะ มาดูอัตราเร่งกันนะ ขี่สบายมากเลยมันพุ่งๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะขี่มันนะต้องคันนี้เลย มันจะไม่เหมือนขี่ GS ขี่ Versys พันนะอันนั้นมันจะ นุ่มๆแบบ นุ่มๆสบายๆครับ คันนี้จะดุดันกว่านะมีความสปอร์ตกว่า ดีทั้งคู่อะครับแต่ดีคนละแบบ แล้วแต่ว่าใครชอบแนวไหนนะ คันนี้มันก็ข้อดีคือมันขี่ เนียนๆแบบ ในเมืองคล่องตัวกว่าแน่นอนครับคันมันเล็กเล็กกว่าพอสมควร น้ำหนักก็น้อยกว่านะครับ เรื่องอัตราการกินน้ำมันผมว่าใกล้เคียงกันนะ Versys 1000กับ Tracer 900 เนี่ยไม่ได้หนีกันมากครับ ตัวนี้ขึ้นจออยู่ที่ประมาณ 18-19 กิโลลิตรนะครับ Versys 1000ผมขึ้นจอประมาณ 20 กิโลลิตร ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน แล้วเรามาพูดกันเรื่องความเข้าใจผิดนะครับ ของการขี่บิ๊กไบค์นะที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ ก็คือ ข้อแรกนะครับ คลัตช์ใช้ในการออกตัวแล้วก็เปลี่ยนเกียร์เท่านั้น ทำไมมันถึงผิดครับ เพราะจริงๆแล้วอ่ะเราใช้คลัตช์ ในหลายเวลามาก การขับบิ๊กไบค์นี่เราจะใช้คลัตช์ในการควบคุมรถที่ความเร็วต่ำนะครับ ความเร็วต่ำในที่นี้คืออะไรความเร็วที่ต่ำกว่า การใช้คันเร่งนะครับคือถ้าเราปล่อยคลัตช์จนหมดแล้วเราใช้คันเร่งอันนั้นก็คือความเร็วของรถแต่ละคันละถ้ารถซีซีน้อยเนี่ย มันก็จะสามารถขับที่ความเร็วต่ำๆได้เช่นขับที่ความเร็ว 5-10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยการใช้คันเร่งอย่างเดียวนะครับแต่ถ้ารถที่ซีซีสูงๆเนี่ย เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากแรงบิดแล้วก็กำลังเครื่องยนต์มันเยอะถ้าเราใช้คันเร่งเดียวเนี่ยความเร็วอาจจะต่ำสุดอาจจะ10กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งการที่เราจะขับรถควบคุมรถให้มัน ได้ความละเอียดในความเร็วที่ต่ำกว่านั้นเนี่ยเราต้องใช้คลัตช์ก็คือเราต้องเลียคลัตช์ไปด้วยนะ ก็คือให้ขับรถให้อยู่ในระยะคลัตช์นะครับอันนั้นคือการขับรถในความเร็วต่ำนะคลัตช์ไม่ได้ใช้แค่ในการเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ออกตัวเท่านั้นนะครับใช้ในการควบคุมรถที่ความเร็วต่ำซึ่งสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณควบคุมรถที่ความเร็วต่ำได้ไม่ละเอียด ได้ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยครับใช้แค่คันเร่งอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะอันตรายนะ พูดแล้วอาจจะดูงงนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆลองนึกคิดตามแล้วไปลองสังเกตดูนะครับว่าเราเป็นคนที่ พยายามที่จะปล่อยคลัตช์ตลอดหรือเปล่า เราขับรถแล้วเราเลียคลัตช์ไหมอะไรเงี้ยครับ บางคนอาจจะขับรถเลียคลัตช์โดยอัตโนมัติเลยนะครับโดยไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้แต่ว่าที่ผมคิดแบบนี้เพราะว่าเวลาผมไปเรียนตามโรงเรียนสอนขับขี่นะครับเขามักจะไม่ให้เรายุ่งกับคลัตช์นะครับคือให้ออกตัวแล้วเราก็ใช้แต่คันเร่งเนี่ยมันทำให้เราจำแบบผิดๆนะครับพอเรามาขับจริงเนี่ย มันกลายเป็นว่า ผมเริ่มขับจากมอไซค์1,000 ซีซีนะ แล้วผมก็พยายามจะปล่อยคลัตช์จนหมดแล้วก็ควบคุมคันเร่งใช้แต่คันเร่งอย่างเดียวในการกลับรถในการยูเทิร์นกลายเป็นว่าผมยูเทิร์นแล้วบานมากเลยครับเพราะว่าความเร็วมันสูงเกินไป เราไม่ได้หักเลี้ยวยูเทิร์นด้วยความเร็วที่มันต่ำ ถ้ายิ่งต่ำอ่ะมันก็ยิ่งวงเลี้ยวแคบใช่ไหมยิ่งเร็วมันก็ยิ่งบาน ก็เลยกลายเป็นว่าผมขับรถแบบยูเทิร์นไม่มั่นใจเลยเป็นปีเลยที่ขับบิ๊กไบค์ในช่วงปีแรกนะ จนผมมาฝึกใช้คลัตช์ไปเรื่อยๆครับจนจับจุดได้ก็เลยรู้ว่า คลัตช์เนี่ยมันใช้ในการขับที่ความเร็วต่ำในการแบบ ซิกแซกในการขับในเมืองเนี่ยใช้ตลอดเวลาเลยครับเราใช้การเลียคลัตช์ได้ตลอดเวลาเลยนะ สำหรับข้อที่2นะครับ ก็คือเรื่อง Engine Brake ที่เขาบอกว่าการขับขี่ Big Bike เนี่ย การหยุดรถเนี่ยเราต้องใช้ Engine Brake สำคัญมาก บ่อยครั้งที่เราดูคลิปอุบัติเหตุนะครับ ที่คน ขับรถ แล้วชนนะครับที่มีคลิปมาลงตาม YouTube อะไรต่างๆเนี่ย เราจะสังเกตว่าเขาอ่ะ ไม่ได้ กำคลัตช์แล้วก็เบรกรถนะครับ คนก็จะคอมเมนต์ว่า ทำแบบนั้นไม่ถูกนะ เวลาเราเบรกเนี่ยเราต้องใช้ Engine Brake มาช่วยพอกำคลัตช์เราก็เลยเบรกไม่อยู่ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ การเบรกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รวมถึงรถยนต์ด้วยเนี่ย เบรกที่หยุดรถและชะลอความเร็วได้ดีที่สุดก็คือเบรกนะครับไม่ใช่ Engine Brake Engine Brake เกิดจากการที่เรา change เกียร์ ให้รถรอบมันสูงขึ้นนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์รอบยิ่งสูงเนี่ยแรงฉุดเวลาเราปิดคันเร่งมันยิ่งเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่ามันทำงานได้แค่ประมาณหนึ่งครับ Engine Brake เนี่ย แล้วก็เราไม่สามารถควบคุมมันได้โดยละเอียดนะครับยกตัวอย่างเช่นเราเปลี่ยนเกียร์ลงเนี่ย เพื่อให้รถไม่ชะลอเนี่ย เราจะชะลอจาก120ลงเหลือ60เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราต้อง เปลี่ยนเกียร์กี่ครั้งเราต้องรอกี่วินาทีเพื่อให้เครื่องยนต์มันฉุดฉุดฉุดไปเรื่อยๆนะครับต่างจากเบรกที่เราใช้เนี่ยระบบเบรกเนี่ยที่มันอยู่ที่มือที่ปลายนิ้วเราครับเบรกหน้าและเบรกหลังเนี่ย เราสามารถควบคุมได้ละเอียดมากๆเลยครับ แล้วพละกำลังในการเบรกเนี่ยมันได้ดั่งใจแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ทักษะการเบรกของแต่ละคนเนี่ยได้ฝึกมามากแค่ไหนครับยิ่งคนที่ทักษะเก่งเนี่ยก็ยิ่งสามารถเบรกรถได้เร็วแล้วก็รุนแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วไม่ว่าจะรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับเขาออกแบบระบบเบรกมาให้เราสามารถเบรกจากความเร็วสูงสุด top speed จนถึงศูนย์ได้เลยนะครับ ซึ่งมันออกแบบมาอย่างนั้นครับแต่ว่าคนเราอะ ไปคิดว่าถูกสอนผิดว่าให้เราไปโฟกัสที่ Engine Brake หรือว่าเราไปโฟกัสว่าที่เราเบรกไม่อยู่เพราะว่า เราไม่ใช้ Engine Brake ซึ่งจริงๆไม่ใช่ครับเวลาฉุกเฉินเนี่ย เบรกกระทันหันเราโดนปาดหน้าเนี่ย มันกระชั้นชิดมากครับ1 2ก็คือระยะเวลามันน้อยมากเราไม่มีเวลาจะคิดด้วยซ้ำว่าเราจะไปเอื้อมมือไปบีบคลัตช์กดเกียร์ลง แล้วก็รอให้ Engine Brake มันทำงานแล้วเราค่อยไปกำเบรกมันผิดครับสิ่งที่เราต้องทำในสถานการณ์ฉุกเฉินก็คือ เบรกไปเลยครับใช้เบรกนี่แหละครับเบรกให้มันสุดแรงเกิด เบรกให้มันสุดแรงเกิดนะครับก็คือเบรกอย่างถูกวิธีนะก็คือเบรกแบบไล่ระดับนะครับไล่ระดับโดยอย่างรวดเร็วที่สุด ไม่ใช่การกำกระแทกนะครับถ้ากำกระแทกรถมันก็จะเสีย balance แล้วก็อันตรายต่อการล้มนะครับ ก็คือเราเบรกแบบ ยีบจับเบรกแล้วก็เบรกแบบ0 ถึง 100ให้เร็วที่สุดแต่ว่าเป็นการไล่ระดับ0 ถึง 100ขึ้นไปนะครับไม่ใช่กำ100เลยนะครับ แล้วก็ไล่เบรกน้ำหนักเบรกไปเรื่อยให้สูงที่สุด ถ้าเรามัวแต่มาคิดเรื่อง Engine Brake เนี่ยหรือเรามาห่วงเรื่องกำคลัตช์ไม่กำคลัตช์เนี่ย คือการที่เรากำคลัตช์เนี่ยที่คนส่วนใหญ่กำคลัตช์อ่ะมันไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่ามันอยู่เนี่ยอีก10 เมตรมันจะชนอยู่แล้วอ่ะ แล้วเราเบรกสุดแรงเงี้ย ถ้าเราเบรกสุดแรง ภายใน1วิเนี่ยสมมติเราเบรกอยู่นะแล้วเราไม่กำคลัตช์อ่ะ รถมันก็ดับเบรกเสร็จรถดับชิบหายอีกล้มอยู่ดีครับ แต่ถ้าเราแบบ กำคลัตช์แล้วเราเบรกไปเลยเบรกให้มันสุดแรงเกิดอ่ะเบรกจาก120ลงมาเหลือ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ พอเบรกอยู่แล้วเราไม่ชนแล้วอ่ะเราค่อยตบเกียร์ลง แล้วก็ หักเปลี่ยนทิศทางไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราคิดว่า Engine Brake คือความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ใช่ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการฝึกเบรกให้เป็นนะครับเบรกให้ได้ ให้ถูกต้องนะครับเบรกยังไงไม่ให้ล้มเพราะว่าลำพังแค่เบรกอะมันเพียงพออยู่แล้วแล้วมันถูกออกแบบมาให้ใช้แบบนี้ครับ Engine Brake ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เรา เบรกรถจากอุบัติเหตุนะ ดูอย่างรถยนต์นะครับเพื่อนๆขับรถยนต์มาทั้งชีวิตเนี่ยมีใครเคยสนใจไหมว่ารถจะชนเนี่ย กูจะต้องมานั่ง ลดเกียร์ ก่อนที่จะเบรกไม่จริงครับ จุดที่เราต้องเบรกก็คือเราใช้เบรกอย่างเดียวครับ เรื่องลดเกียร์ค่อยตามมานะครับ ส่วนในการขับขี่ในสนามอะไรอย่างเงี้ยครับ Engine Brake มันสำคัญอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า คือจริงๆมันใช้งานร่วมกันนะถ้าเราไม่ได้ อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย เราจะค่อยๆเบรกใช้ Engine Brake ร่วมกันใช้ร่วมกันเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรครับ แต่ผมพูดถึงกรณีที่เราฉุกเฉินหรือเราต้องการการเบรกที่ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด เพื่อให้เราปลอดภัยอุบัติเหตุปลอดภัยไม่เสียชีวิตชนไปเสียชีวิตอย่างเงี้ยครับ เราใช้โฟกัสมุ่งไปที่การเบรกให้ได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังต้องเผื่อเรื่องระยะของการเบรกระยะขับให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับไม่เสี่ยงมากเกินไปอะไรเงี้ยไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบเสี่ยงจะโดนปาดหรือว่า เข้าไปบีบเข้าไปบี้ในจุดที่อันตรายนะครับมันก็เรื่อง ไอการประเมินสถานการณ์ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับเพราะไม่ว่าเบรกจะดีแค่ไหนนะถ้าคุณเข้าผิดสถานการณ์แล้วมันไม่มีโอกาสให้คุณได้ ใช้ ก็คือมันผิดตั้งแต่แบบ ประเมินสถานการณ์ผิดแล้วอะครับ เบรกจะดีเราก็อาจจะไม่รอดอยู่ดีนะ ก็ใครฟังที่ผมพูดก็อย่าดราม่านะครับ ผมก็พูดตามสิ่งที่ประสบที่ เรียนรู้จากที่ต่างๆมานะครับ ซึ่งบางทีก็ มันก็มีตำราการสอนนะมันไปได้หลายวิธีมันไม่มีถูกผิดใช่ไหมครับ แต่เราต้องใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์นะ แต่อย่าลืมว่าเบรกหน้าเนี่ยคือเบรกที่ ลดความเร็วรถได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ ในการหยุดรถมอเตอร์ไซค์นะ รวมถึงรถยนต์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกใช้มัน ให้เป็นนะครับ มันก็จะลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุ ทำให้เราปลอดภัยในการขับขี่มอเตอร์ไซค์มากยิ่งขึ้นนะครับ ไปต่อ โอ้ผมพูดเยอะ จนลิ้นพันกันแล้วเนี่ย สำหรับเจ้า Tracer นะครับก็ ขับมันมากเลยนะ เนี่ยกรณีอย่างเงี้ยแล้วก็เบรกไปด้วย Engine Brake ไปด้วยได้ครับ มันโอเคโอ้ยกดเกียร์ผิด ความเร็วต่ำๆเนี่ยผมก็ใช้ทั้งคลัตช์ทั้งคันเร่งนะเลียๆไปนะครับเพื่อให้รถมันทำงานได้เนียนนะครับ เจ้า Tracer มันขับมันจริงๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Moto Beast ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ